GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีคนน่ารักทุกคนที่กำลังอยู่ด้วยกันในช่อง GuSu Land กับการติดตามรับชมข่าวของทางเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อเราก็ตื่นเต้นกันมาวันสองวันแล้วนะคะคือตื่นเต้นมากๆจากการเปิดตัวซีรีส์ใหม่ของจันเกอร์แล้วมาถึงซีรีส์ที่เราเฝ้ารอคอยที่จะให้ออนแอร์ลุ้นอยู่นะคะตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงปีนี้ในที่สุดก็มาช่วงกลางปีพอดีพอดีสำหรับซีรีส์เรื่องจ้างไห่จวนหรือว่าตำนานจั้งไห่ตอนนี้แฟนๆก็คึกคักตื่นเต้นลุ้นกันมากๆเลยนะคะทางด้านของ Official ของซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้ปล่อยทั้งตัวอย่างแล้วก็เบื้องหลังนอกเหนือจากนั้นนะภาพนิ่งคลิปการทำงานต่างๆเนี่ยของพระเอกนางเอกและเหล่าบรรดานักแสดงเนี่ยปล่อยออกมาทยอยออกมาแล้วแล้วก็นับถอยหลังสู่วันที่ สิบแปด ที่จะมีการออนแอร์ทาง Youku และ ซี ซี ที วี แปด ด้วยเซียวจ้านกับบทบาทนะคะของจางไห่นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีจางจิ้งอีที่ร่วมแสดงด้วยว่าเห็น costume แล้วว่ามันชอบมากๆเป็น costume ที่ออกมาได้แบบคลาสสิกอะพี่น้องแล้วก็เซียวจ้านเนี่ยค่ะในชุดแบบในแนวโบราณและ costume แบบนี้เนี่ยหล่อยืนหนึ่งพี่น้องใช้คำนี้เลยหล่อมากกอไก่ล้านตัวไปเลยข้างหนึ่งนอกจากนั้นนะคะโทนสีของซีรีส์เรื่องนี้แวมก็ชอบน่าจะเหมือนหลายๆคน sound ดนตรีต่างๆตอนแรกที่ซีรีส์เรื่องนี้แบบฟอร์มทีมนะคะและผู้กำกับเนี่ยคือผู้กำกับเจิ้งเสี่ยวหลงก็ถูกแบบโจมตีเยอะมากๆผู้กำกับเจิ้งเสี่ยวหลงเนี่ยอายุมากแล้วนะจะมากำกับอะไรยังไงผลงานเขาคือเรื่องอะไรโจมตีกันมาตลอดเลยนะคะแต่ก็มีทีมผู้กำกับเนี่ยหลายท่านด้วยที่ช่วยงานกันออนแอร์ทาง Youku นะคะสิบแปดพฤษภาคมนี้สำหรับพี่น้องที่แบบยังไม่ได้เป็น member นะคะโหลดแอปของทาง Youku ติดเลยจากนั้นนะคะเราก็จะได้ดูจ้างไห่จวนไปด้วยกันรอบปฐมทัศน์นะคะมา สิบแปด พฤษภาคมนี้ยอดจองเมื่อวานนี้ทะลุไปที่ หก ล้านคนแล้วนะคะพี่น้องมันไม่ใช่เรื่องปกติเลยแล้วก็เป็นซีรีส์จีนที่ยอดจองนะคะสำหรับการรับชมเนี่ยพุ่งอยู่ในอันดับที่หนึ่งมาเป็นระยะเวลาเนี่ยเกือบสองปีแล้วสำหรับการเฝ้ารอคอยในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็เป็นซีรีส์ที่มียอดจองในการรับชมนะคะมากที่สุดของประเทศจีนแล้วก็ไม่แผ่วเลยนะทะลุไปที่ หก ล้านคนออนแอร์ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับที่ประเทศไทยนะคะเราจะช่วยกันดูที่ทางแอปพลิเคชัน Youku นะคะพี่น้องเรตติ้งจะได้กระฉูดกระฉูดเป็นการ confirm นะคะรอบปฐมทัศน์ค่ะที่แฟนๆนั้นโอ้โหตื่นเต้นกันมากๆซีรีส์เรื่องนี้ก็บอกเล่าเรื่องราวนะอันนี้ขอเล่าเรื่องย่อนิดนึงนะคะมันก็ต้องเล่าเรื่องย่อนะซีรีส์นี้ก็บอกเล่าเรื่องราวนะคะของลูกชายนักดาราศาสตร์คือเป็นนักดาราศาสตร์นะคะแห่งจักรวรรดิที่ชื่อว่าต้าหยงถ้าแวมออกเสียงอะไรผิดเนี่ยแวมขอโทษด้วยนะคะคือเขาประสบกับหายนะจากการทำลายล้างครอบครัวของเขาและสิบปีต่อมาเนี่ยเขาเดินทางมาที่เมืองหลวงภายใต้นามแฝงที่ชื่อว่าจ้างไห่และเขาใส่ทักษะด้านสถาปัตยกรรมและความเชี่ยวชาญเชิงกลยุทธ์ที่เขาฝึกฝนมาตลอดแบบหลายปีที่ผ่านมาจริงๆแล้วเขาชื่อว่าจือนัวเขาเป็นลูกชายของไข่ตัว ค่อยตัวนะคะเป็นนักดาราศาสตร์จักรวรรดิแห่งคณะกรรมการดาราศาสตร์ของจักรวรรดิต้าหยงและช่วงภายในคืนเดียวกันนะเขาต้องรับภาระด้วยความแบบบาดหมางทางเลือดคือหลังจากที่อดทนแล้วก็ศึกษามาเป็นระยะเวลากว่าสิบปีเนี่ยจือนัวกลับมาที่เมืองหลวงอีกครั้งและเขาก็ใช้ชื่อนะใช้นามแฝงว่าจ้างไห่เขาก็อาศัยความเชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรมแล้วก็กลยุทธ์ทางการเมืองเขาด้วยในการที่จะกลับมาแก้แค้นเขาก็เปิดเผยความจริงเบื้องหลังการสังหารหมู่ของครอบครัวนะต่อสาธารณชนและเมื่อเขาค่อยๆเติบโตขึ้นเนี่ยเขาก็ได้เห็นการทุจริตที่มันแบบอย่างลากลึกในราชสำนักในท้ายที่สุดแล้วนะความมั่นคงของชาติและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนเนี่ยจ้างไห่จะช่วยจักรวรรดินะคะต้ายงเอาไว้แล้วก็ยุติสงครามได้ยังไงเนี่ยเราก็รอติดตามไปด้วยกันเซียวจ้านรับบทบาทเป็นจ้างไห่นะคะหรือว่าจือนัวหลังจากที่ประสบความเจ็บปวดนะคะจากการเห็นการเรียกว่าทำลายล้างครอบครัวนะคะถูกฆาตกรรมในช่วงของวัยเด็กเนี่ยจ้างไห่เขาก็ได้ศึกษาธรณีศาสตร์และกลยุทธ์ทางการเมืองคือมีอาจารย์สอนนั่นเองเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเขากลายเป็นคนที่มีไหวพริบเป็นคนฉลาดมากๆแล้วก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเปิดเผยความจริงเบื้องหลังคืนที่น่าเศร้าในคืนนั้นที่ถูกสังหารหมู่และสองครอบครัวเขาการแก้แค้นของครอบครัวเนี่ยเป็นเป้าหมายแรกเลยและก็เป็นเป้าหมายเดียวด้วยเซียวจ้านนะคะบทบาทนี้มันแบบขนาดแบบเห็นแค่ตัวอย่างเนี่ยสื่อมวลชนนะก็บอกเลยนะว่าภายนอกนี่ดูสงบเยือกเย็นมีทักษะมีเทคนิคมีกลยุทธ์มีการหลบหลีกและการนำทางของหัวใจที่มันค่อนข้างจะคดเคี้ยวเกี่ยวกับหัวใจมนุษย์เขาไม่เคยละทิ้งการแสวงหาความยุติธรรมและความจริงและไม่เคยละทิ้งความเมตตาเซียวจ้านบทบาทของจ้างไห่นะคะเป็นพระเอกของเรื่องนี้แค่เรื่องย่อเนี่ยน่าดูที่สุดแล้วล่ะค่ะจ้างจิงอีนะคะมารับบทบาทนางเอกที่ชื่อว่าเซียงอันถูบุคลิกของเธอคือเป็นเด็กสาวที่ฉลาดแล้วก็มีทักษะพิเศษคือเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุนั่นเองและเธอได้อยู่ในวัยเดียวกันกับจ้างไห่เธอก็มีเรื่องราวที่หนักหน่วงเช่นเดียวกันอารมณ์ว่าชีวิตก็มีเบื้องหลังเหมือนกันคล้ายๆกับจ้างไห่ส่วนโจฉีนะคะพระรองของเรื่องนี้ที่ตอนนี้ก็มีเซียวจ้านเป็นไอดอลนะคะบอกว่าเป็นแบบอย่างที่ดีอะพี่จันจันเกอเนี่ยเป็นคนดีมากๆเพราะว่าได้ถ่ายซีรีส์ร่วมกันนะก็โดนจ้านเกิดตกไปแล้วนะคะคุณโจฉีมารับบทบาทนะคะเป็นจวงจือสิงคุณหวงเจียนะคะรับบทบาทเป็นจวงลู่อินคุณอีนานค่ะก็รับบทบาทเป็นเซียงอู่ซือตี้คุณมิเชลเฉินค่ะก็มารับบทบาทเป็นเจ้าซางเซียนดู costume ของจันเกอนะคะเซียวจ้านไม่มีอะไรจะพูดละพี่น้องหล่อมากจริงๆเซียวจ้านสวมชุดโบราณขึ้นมากๆใต้เท้าจ้างไห่นะคะเนี่ยแบบมีค่อนข้างที่จะหลายลุคเป็นลุคแบบหนุ่มชาวบ้านก็มีเป็นลุคแบบหล่อดูหรูเป็นลุคขุนนางในราชสำนักก็มีคือมาหลากหลายลุคมากๆแต่ก็หล่อในทุกลุคเลยสำหรับบทบาทของจ้างไห่และก็จือนัวจะบอกว่าเรื่องนี้นักแสดงสมทบแบบเยอะมากๆแล้วก็ฝีมือระดับพระกาฬกันทั้งนั้นเลยนะคะอย่างคุณจงฮั่นเหลียงจงฮั่นเหลียงเราซือนะคะมารับบทบาทเป็นไขว้ตัวคือเป็นพ่อนะคะเป็นพ่อของจ้างไห่ดูซะก่อนนะพี่น้องแต่ละคนแบบนักแสดงอย่างที่เราเห็นอยู่ณช่วงเวลานี้เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์เลยของทางโยคู ซีรีส์ความยาว สี่สิบ อี พี ด้วยกันนะคะ ต่อตอนนี้ความยาวประมาณ สี่สิบห้า นาที on air สักทีหนึ่งนะคะ พี่น้องเราเฝ้ารอคอยมานานแล้วเราดีใจมากๆ เราจะเป็นกำลังใจให้กับจันเกอร์ด้วยนะคะ พี่น้องที่เห็นอยู่ก็เป็นในส่วนของตัวอย่างรวมถึงเบื้องหลังด้วยสำหรับจ้างไห่จ้วนหรือว่าตำนานจ้างไห่ พี่น้องคะงาน ship งาน ship นิดหนึ่งต้องมาสำหรับจ้างไห่นะคะ ก็มีพี่น้องที่แบบว่าเป็นบ้านคู่ที่จีนแล้วก็ที่ไทยบ้างก็ทำรูปคู่ บอกว่าจ้างไห่เนี่ยต้องคู่กับคุณชายไปนะ ไปหลีเอ้อหลางหรือว่าไปหลีหงอี้นี่แหละ จากตำนานลั่วหยางตำนานจ้างไห่ก็ต้องคู่กับตำนานลั่วหยางอะไรประมาณนี้ ก็น่ารักมากๆเลยเนี่ยฝ่ายผลิตแบบมาอย่างไว คือทำสวยมากๆค่ะ นี่ก็เป็นความรักนะคนที่ชื่นชอบ รักทั้งเซียวจ้านและก็หวังอี้ปอนะ support ไปด้วยกันนะทั้งสองท่าน
I was born to love you.
จันเกอมีอัปเดตโฆษณาอยู่หลายตัวเลยนะคะพี่น้องอย่างที่เราเห็นอยู่ณช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็น อีฟลอม นะคะ บอกว่ารักตัวเองคือการผ่อนคลายในชีวิตก็มารักตัวเองไปซื้อผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอาง อีฟลอม กับ Global Brand Ambassador เซียวจ้านหล่อมากค่ะ ในช่วงวันนี้ก็ยังมี L'Oreal Pro ด้วยนะคะเซียวจ้านในฐานะของ Global Brand Ambassador กับเทศกาลนะคะ Half Year Sale เทศกาล หกหนึ่งแปด ก็มาโปรโมท L'Oreal Pro นะคะ Metal ดี เอ็กซ์ Hair Mask บอกว่ามีส่วนลดพิเศษด้วยหล่อจริงๆ เซียวจ้านของเรา นอกจากนั้นก็ยังมี วาย เอส แอล ด้วยนะคะ วาย เอส แอล Beauty เซียวจ้านก็เป็น Global Brand Ambassador สำหรับผลิตภัณฑ์คลาสสิกใหม่ของ วาย เอส แอล Night Queen Essence หล่อทะลุมิติจริงๆนะเซียวจ้านหล่อมาก Ralph Lauren กับเทศกาลแห่งความรักนะคะ ช่วงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ ห้าสองศูนย์ นะคะ คือวันวาเลนไทน์จีน เขาก็มาโปรโมทนะสำหรับของขวัญที่จะให้กับแฟนนั่นแหละ เซียวจ้านก็เป็น Global Spokesperson อยู่สำหรับน้ำหอม Ralph Lauren Hardtech ก็ปล่อยโฆษณาด้วยเช่นเดียวกันนะคะต้อนรับเทศกาล ห้าสองศูนย์ ค่ะเซียวจ้านแบบหล่อน่ารักมากๆ ว่าเชิญชวนให้ร่วมสัมผัสความท้าทายหัวใจแห่งความรักใน สามสิบ วินาที ห้าสองศูนย์ ก็เชิญสานต่อความรักในครั้งนี้ กระดาษทิชชู่ Hardtech เนี่ยมีจำหน่ายที่ไทยแล้วนะคะ เราส่งท้ายกันที่เรื่องราวของ Grammy Award กันบ้างนะคะ สิบสอง ศิลปินค่ะที่ช่วยให้แนวเพลงที่ชื่อว่า Mando Pop กลายเป็นแนวเพลงแบบระดับโลก โดยในรายชื่อศิลปินนะคะรุ่นพี่ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยเยอะมากๆหรือว่าจะเป็นคุณเจโจนะคะ คุณเจลินชัยหรือประมาณนี้ ก็มีเซียวจ้านอยู่ด้วยทางเว็บไซต์นะคะ ก็มีพูดถึงแบบชีวประวัติคร่าวๆของเซียวจ้าน และพูดถึงเพลง Made to Love ที่ครองตำแหน่งนะคะยอดขายดิจิทัลซิงเกิลสูงสุดตลอดกาลก็คือ ห้าสิบสี่ ล้านแผ่น อย่างที่เราทราบกันนะคะ ได้มีการจดลง Guinness World of Record ด้วย แล้วก็พูดถึงอัลบั้ม 我们 นะที่ครองตำแหน่งอัลบั้มยอดขายสูงสุดตลอดกาลของ ที เอ็ม อี ด้วย ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะเซียวจ้าน
I was born to love you.
现在在广州。我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
ตอนนี้ก็มีข่าวลือออกมานะคะว่าหวังอี้ป๋อเนี่ยเดินทางไปอเมริกาตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสอง พฤษภาคมแล้ว คือยังไม่เห็นรูปไม่เห็นอะไรเลยนะคะพี่น้องยังไม่เห็นคลิปออกมา เราก็ขอส่งความห่วงใยหวังอี้ป๋อด้วยว่าไม่แน่ใจว่าไปหรือยังไม่ไป แต่ข่าวลือเนี่ยบอกว่าตั้งแต่วันที่ สิบสอง แล้วนะพี่น้องบอกว่าเดินทางจากกรุงปักกิ่งนะคะไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วเพื่อที่จะถ่ายทำสารคดี Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อกับทางด้านของ Discovery Channel แล้วก็ Warner Brother ในซีซั่นที่สองคือซีซั่นแรกเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆ แต่ซีซั่นนี้ไปถ่ายที่อเมริกาพี่น้องหวังอี้ป๋อก็จะไปท้าทายตัวเองอีก นั่นแหละทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความท้าทายตัวเองเราก็เป็นห่วงหวังอี้ป๋อมากๆ ก็ขอให้ทีมงานนะดูแลหวังอี้ป๋อให้ดีเรื่องราวของการ save ต่างๆ เราเป็นกำลังใจให้หวังอี้ป๋อสำหรับการเดินทางด้วยขอพระเจ้าทรงปกป้องหวังอี้ป๋อด้วย ขอแสดงความดีใจกับ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อด้วยนะคะ ก็คว้ารางวัล Best Music and Performance ค่ะ จากงาน สองพันยี่สิบห้า Top สิบ Best ไอ พี of the Year Award ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับสารคดีที่แบบดีมากๆ แล้วเพลงประกอบก็ยังได้รับรางวัลด้วย เป็นสารคดียืนหนึ่งนะคะที่เรตติ้งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของทาง Tencent พูดถึงเรื่องราวของการร้องเพลงแล้วก็เพลงนะคะหวังอี้ป๋อถือว่าเป็นนักร้องที่ร้องเพลงกับรัฐบาลจีนเนี่ยในระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมานะคะมากกว่า สามสิบ เพลง คือร้องเยอะมากๆ แล้วก็ในช่วงวันที่สี่ที่ผ่านมานะคะ ก็ยังได้ร้องเพลงในช่วงของวันเยาวชนแห่งชาติจีน เมาเลยนะคะหวังอี้ป๋อแล้วก็เวยปอก็มีรายงานด้วยนะคะว่าเป็นคนดังเพียงคนเดียวที่เป็นส่วนหนึ่งของ Amazing Chinese Youth คือเป็นวัยรุ่นจีนที่มีความมหัศจรรย์มากๆสำนักข่าวซินหัวก็รายงานนะคะว่าเขาได้สร้างตำนาน Box Office ด้วย นอกเหนือจากเป็นนักแสดงและก็เป็นนักร้องนะคะเยาวชนที่เป็นแบบอย่าง นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีส่วนในการที่จะร่วมนะคะเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ การปกป้องธารน้ำแข็งทำให้โลกเรานั้นเย็นลงเราก็ดีใจด้วยนะคะเมื่อเร็วๆนี้ค่ะเวยป๋ออย่างเป็นทางการนะคะของสมาคมนักดนตรีจีนนั้นก็ได้เปิดเผยนะคะเพลงที่แบบคัดเลือกที่โดดเด่นมากๆในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ คือเพลงที่ร้องโดยหวังอี้ป๋อนี่ก็รวมอยู่ในนี้ด้วยสำหรับเพลงที่ชื่อว่าทุกอย่างน่ารัก All Things Lovely เป็นหนึ่งใน ยี่สิบ เพลงนะคะที่ได้รับการคัดเลือกว่ามีความโดดเด่นในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ จากสมาคมนักดนตรีจีนนะคะขอแสดงความดีใจด้วยค่ะ เป็นเพลงจากอัลบั้มผู้ชมนะคะของหวังอี้ป๋อ แล้วก็ข่าวคราวภาพยนตร์เรื่อง Intercross นะก็มีสื่อเนี่ยเริ่มพูดถึงแล้วสำหรับภาพยนตร์ที่กำลังจะฉายในช่วงของปีนี้สำหรับ Intercross นะบอกว่าก็จะปรากฏในการประชุมการส่งเสริมภาพยนตร์แห่งชาติที่เซี่ยเหมินในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่รอคอยข่าวสารจากภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเรารอติดตามไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ผลงานของผู้กำกับเฉิงเอ๋อแล้วก็หวังอี้ป๋อค่ะ ภาพยนตร์ในแนวอินดี้ละครของหวังอี้ป๋อนะคะ เรื่อง War of Fate หรือว่าสมรภูมิแห่งศรัทธานั้นเป็นละครที่ได้รับความนิยมอย่างมากๆในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นการออกอากาศนะคะรอบที่ แปดสิบสี่ สำหรับที่เฉียนเจียง City Channel คือที่มณฑลเจ้อเจียงนะคะ เราก็เป็นกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อด้วย แปดสิบสี่ ครั้งสำหรับการออกอากาศ ทางทีวี สุดมากๆหวังอี้ป๋อนะคะกับบทบาทเว่ยรั่วไหล ตัวละครที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เป็นซีรีส์น้ำดีนะคะแวมก็ชอบมากๆสำหรับ War of Fate และโฆษณาของหวังอี้ป๋อที่อัปเดตก็มีหลายตัวด้วยนะคะไล่มาตั้งแต่โหช่วงวันที่ เจ็ด เลยที่แวมแบบไม่ได้อัปเดตข่าวไม่ว่าจะเป็น Life Space นะคะในหวังอี้ป๋อก็อัปเดต คือเชิญชวนคนที่อยากจะมีรูปร่างที่ดีนั่นแหละว่าโดยธรรมชาติแล้วคุณต้องการเลือกพันธมิตรมืออาชีพที่แบบมีความเหมาะสมหวังอี้ป๋อก็แนะนำเลยนะคะ Life Space ไปซื้อได้เลยนะคะที่ Tmall Flagship Store ล่าสุดช่วงวันที่ สิบเอ็ด ก็มีอัปเดตเครื่องโกนหนวดมินิด้วยน่ารักมากๆเลยหวังอี้ป๋อก็สวมสูทสีดำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะสำหรับ Mini Five Pro ค่ะของยูซือก็เปิดตัวแล้วนะคะ เป็นการออกแบบที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพในการโกนหนวดที่มันมากยิ่งขึ้นกว่าเก่าหวังอี้ป๋อก็เชิญชวนให้ไปซื้อได้ค่ะที่ชิงตง รับแบบเดียวกับหวังอี้ป๋อเลยนะคะพี่น้อง และต้อนรับเทศกาล ห้าสองศูนย์ นะคะวันวาเลนไทน์จีนสำหรับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะของแบรนด์ลินซี่ส่งท้ายโฆษณาหวังอี้ป๋อที่เฮเลนเคลเลอร์นะคะ มาขายแว่นตาแล้วสมสูตรหล่อมากๆ จัดเต็มไปเลยนะคะหวังอี้ป๋อวันนี้แบมขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยนะคะและแบมขอบคุณ Super Thanks นะคะ จากพี่อ้อยค่ะแบมยังไม่ลืมนะพี่อ้อยส่ง Super Thanks มาให้แบมในช่วงวันเกิด คือเปย์มาหนักมากเลยแบมขอบคุณพี่อ้อยมากๆและขอให้พี่อ้อยนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ นอกเหนือจากนั้นแบมขอโทษพี่นาจริงๆ พี่นาส่งมะม่วงมาให้แบมในช่วงวันเกิด แล้วแบมไม่อยู่บ้านพอดีนะคะ ก็คือไปสุรินทร์แบมเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อย ก็ไม่มีใครที่แบบจะรับของให้ ไม่มีคนอยู่บ้านในวันนั้นโหเสียใจมากๆ พี่นาพี่กาญจนานะคะ รุ่งรัศมีก็อุตส่าห์ส่งมะม่วงมาให้บอกเป็นมะม่วงที่บ้าน แวมก็รออยู่นะคะที่ไหนได้ตีกลับไปแล้ว ก็ขอบคุณพี่นัทด้วยส่ง Super Thanks มานะคะ พี่น้องทุกท่านเลยค่ะพี่เล็กทยิดานะคะ พี่อ้อยพี่ฉันก็แค่แมว พี่อภรศรีนะคะ ทุกท่านเลยค่ะที่ที่ส่ง Super Thanks มา แล้วก็พี่น้องที่คอมเมนต์นะคะ ให้กำลังใจแบมก็มีกำลังใจมากๆแล้ว ส่ง Super Thanks มาใครที่มีภาระใจอยากที่จะโอเค ช่วยแบมอะไรเนี้ยแบมก็ขอบคุณมากจริงๆ แบบน่ารักมากๆ แล้วแบมก็ฝาก ไอ จี ของแบมด้วยนะคะแบมเล่น ไอ จี อยู่ก็ถือว่าก็คลายเครียดนั่นแหละแบบงานเยอะบ้างอะไรบ้าง มี ไอ จี ก็ได้เออระบาย เพราะแบมไม่ไม่ชอบเล่น TikTok แบมไม่อยากเล่น TikTok แบมก็เลยเล่น ไอ จี แบมก็ฝากไอเขานี้ด้วยนะคะไอเขาที่ชื่อว่าแวมอีปอจานพี่น้องก็สามารถจะไปติดตามได้เป็นแอคจริงของแวมแวมเคยมีแอคก่อนหน้านั้นแต่แวมเข้าไม่ได้ พี่น้องก็เลยต้องทำใหม่แวมขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆในช่วงของวันนี้นะคะ เข้าสู่หน้าฝนแบบเป็นทางการแล้ว และขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้นสำหรับในช่วงค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ